ละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันได้กินมาม่าเผ็ดเกาหลีกับไข่กับโค้กครั้งแรกในชีวิตจะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ พลอยลูกตื่นได้แล้ว โอ๊ยอะไรเนี่ย มาปลุกตั้งแต่เช้าเลย เฮ้ย ตื่นก็ได้แป๊บหนึ่ง เออ รีบมาเดี๋ยวนี้ ก็ได้ไปก็ได้ ไปแล้วไปแล้ว มีอะไร จะซื้อของมาให้ซื้อกินไหม กินสิ เออ เออ งั้นรีบไปอาบน้ำแต่งตัวไปไป อยากกินพิซซ่าด้วยได้ไหม ไม่กิน กินหลายอย่างแท้ ไม่กินหรอก เฮ้ย ทำไมไม่ให้หนูกินซื้อน้ำโค้กมาให้ด้วยนะ สั่งแต่แม่นั่นแหละ ไม่วันนี้กินจุจัง แล้วหนูไปอาบน้ำก่อนไม่ต้องพูดแล้ว เฮ้ย อาบน้ำเย็นๆสบายสบาย เฮ้ย ลูกคนนี้ รีบไปซื้อดีกว่า ขี่รถคันคู่ใจฉันไปดีกว่า จะซื้อแล้วจะได้ไปทำงาน ไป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  จึ๊บจึ๊บจอดจอดจอด โอ้ยจอดนี่แหละ สวัสดีจ้าลูกค้า สวัสดีจ้าคุณแม่ค้า โอ้ยซื้อน้ำโค้กไปด้วย นี่อะไรแบบกระเป๋า โอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เอามีขนมป๊อกกี้ มีไอศครีมไม่เอาหรอก มันจะแพงเกิน นี่มาม่า เอาดีกว่า ทำเพื่อลูก เอาฮอทดอกด้วย แกงกะหรี่ด้วย เอาข้าวปั้น2 อัน ใช่สิ เออน่ะ เอาหน้าชุดใหม่นะคะ จ้า เฮ้ย รีบไป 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 ขึ้นรถได้ละ ลูกน่าจะหิวน่าดู โอ้ย อุ้ย อุ้ย เกือบชน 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 ขับรถก็ไม่ค่อยเป็นนะ ที่รักฉันนี่ก็ ขี้เกียจ ขี้เกียจ โอ้ย อะไรอีกเนี่ย เว้ย มันมีเครื่องบินส่วนตัวด้วยนี่นะ <laughs> ยังไม่ใช่หรอก กลัวมันระเบิด กลัวมันช็อต มาแล้วที่รัก เอาไปตุนไว้ที่วางของ เสร็จแล้ว ลูกยังไม่ตื่นอีก ยังไม่ออกมาจากห้องน้ำหรอเนี่ย ยังอ่ะ เดี๋ยวก็เป็นไข้หรอก อากาศยิ่งหนาวๆอยู่ ทำแกงกะหรี่นี่แหละ อุ้ย หอมน่ากินจังเลย อู้ เฮ้ยหอมน่ากิน ลูกน่าจะออกมาจากห้องน้ำแล้วมั้ง เพราะว่าของโปรดลูก <laughs> อุ๊ยได้กลิ่นอะไรอะหอมมากเลย เหมือนแกงกะหรี่ของฉันเลยอะ อุ้ยของโปรดฉันปะเนี่ย รีบเปลี่ยนชุดดีกว่าเฮ้ย แม่ค่ะมาแล้วแหมได้กินเพราะว่าแกงกะหรี่ออกมาเลยนะ มันหอมนี่นาอดใจไม่ได้ นั่งไหนก็นั่งลูกอย่ามาเลือกที่นั่งจ้ะ เฮ้ย เสร็จยังแม่ อ่ะเอาไปของพ่อไม่เสร็จเอากินเลยหนู น่าอร่อยจังเลยอุ้ย อร่อยมากอ่ะ เค็มนิดนึง ไม่มีเล็บแม่ ยำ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  อร่อยอร่อย ของผมเสร็จยัง ใจจะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วล่ะอ่ะเอาไป ไหนล่ะ อ่ะเอาไปเอาไป อุ้ยขอบคุณนะเอาไปกิน พร้อมหน้าพร้อมตากันซะเนี่ย อร่อยมากเลยอันนี้หนูหยุดนะรู้แล้วครูส่งไลน์มาแล้วน่ะ ตอนเย็น ไม่ใช่สิตอน9 โมง โอ้ยแม่ไปทำงานก่อนนะ ใส่ชุดอะไรไปดีเนี่ยชุดอุ้ยชุดทำงานสิใส่ชุดอะไรล่ะ ชุดอันนี้แล้วกัน ได้แล้ว เฮ้ยขี่รถคู่ใจของฉันไปดีกว่า รถที่รักของฉัน บึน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 ไปแล้วไปแล้วอุ้ยแอร์เย็นฉ่ำเลย วันนี้ยังไม่อาบน้ำ เพราะรีบไปนิดนึง อ้าวคุณเพิ่งมาเลยเหรอ เชิญด้านบนเลย เฮ้ยเพื่อนฉันก็ชอบรีบเหมือนกันนะ ห้องไหนเนี่ยจำไม่ได้เลย อันนี้ห้องประชุม ของหัวหน้า ไปอีกนิดนึง อันนี้ก็ห้องประชุมเหมือนกัน เข้ามาผิดห้องไปตลอดเลยเพราะว่าเพิ่งมา ทำงานวันที่2อ้าวสวัสดี สวัสดีจ้า พ่อทำมาม่าให้หน่อยดี ทำเองสิลูก ทำไมไม่ทำให้หนูวะ ไปทำเอาเองสิลูก มีมือมีเท้าอยู่ อุ๊ย อะไรอีกเนี่ย ก็ได้ ทำเองก็ได้ อุ๊ย เคลียร์หม้อ เคลียร์หม้อ โอ้พ่ออะเอามานั่งทำไมไม่ทำล่ะ เอ้ย แป๊บนึง เหนื่อย กระโดดเบิดมือเบิดเวน บ่เมื่อยจังใดพ่อ เฮ้ย ทำให้ก็ได้ เคลียร์หม้อ หม้อตะกานี่แหละ อันนี้แหละ ตะกานี่แหละ ต้มกา น้ำร้อน อึ๊บ โอ้ย แต่ละลูก ไปไปไป พ่อไม่ใช่น้ำอย่างนั้น เอาละน้ำแบบไหนล่ะ หมายถึงเป็นต้มหม้อแล้วก็จะได้เส้นนุ่ม อุ้ย พ่อนี่เอาเคลียร์หม้อ เอาหม้อมา นี่ได้แค่นี้ แค่นี้เองพ่อทำไม่ได้ เฮ้หาว่าพ่อเนาะ เฮ้ย ใส่น้ำ อุ้ย น้ำล้น โอเค เปลี่ยนหม้อใหม่ละ อะไรอีกเนี่ย เอาเส้นมา อุ้ยใช่ รอน้ำเดือด เดือด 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 จับ ดู 4 นาทีผ่านไป โอ้ย เดือดยัง อุ้ย เดือดเลย เดือดปุดปุด ดูสิ อยากลงไปเล่นจัง อุ้ย พูดเล่น ได้แล้ว เส้นมันติดกันก็เลยเห็นเป็นเส้นเดียว พ่อขอกินด้วยได้ไหมอ่ะ ไม่อ่ะ ไปหาซื้อเองเซ่แหม กินแต่ของตัวเองเนาะ ไม่แบ่งคนอื่น คนอื่นจะมาเล่นด้วย อุ้ย รอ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  ไม่ต้องมาสนใจพ่อหรอก <laughs> 5 นาทีผ่านไป เสร็จยังเนี่ย อุ้ย เสร็จแล้วนี่นะ กินได้แล้วนะเนี่ย เส้นนุ่มด้วย โอเค ชึบ กระโดดนั่นแหละ ปวดขาหมด ชึบ กินกิน โอ้โห ไข่ลอยได้ โอ้โห ไข่ติด อร่อยมากเลยดูสิ ฝีมือหนูอร่อยอะมะ อร่อยอะไรพ่อไม่ได้ชิม ให้ชิมก็ได้ เอาไปเอาไป อร่อยนะเนี่ย เผ็ดด้วย ระวังไส้ขาดนะ แหม ไม่ขาดหรอก ถ้าพ่อเรากินคำใหญ่ๆอ่ะ เผ็ดตาโตแน่นอน บอกแค่นั้นแหละ อุ๊ย กินน้ำโค้กด้วย ขาดไม่ได้เลย อุ้ย เผ็ด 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 ยิ่งซ่า แล้วก็เผ็ด เผ็ดที่สุดเลย อุ้ย เหลือพอกินนะ กินเลย โอ้ย กระโดดอยู่นั่นแหละ